สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับยายวรรณชาแนลอีกแล้วนะคะ เห็นชุดยูนิฟอร์มของยายวรรณไหมคะเนี่ย <laughs> ชุดยูนิฟอร์ม <laughs> ชุดสามารถก็ได้ค่ะเพื่อน เราจะมาตัดหญ้ากันค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อน ไปค่ะเพื่อนตัดหญ้ากันค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กว่าจะเสร็จนะคะ ก็จะ เกือบจะมืดอะค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อน เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ถ่ายดูนะคะ ต้นมงต้นไม้เราไม่ว่ากันอย่าเพิ่งไปตัดมัน <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ